สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อันนี้เป็นยอด เป็นโหระพาที่ตัดยอดมาปักชำมาติดหมดแล้วเนี่ย ติดง่ายๆ เด็ดยอดมาแล้วก็มาจิ้ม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  ยอดจะติดง่ายจริงๆนะ ทีนี้ติดเห็นเขาสูงขึ้นมานี่แสดงว่ารากเดินดีเนี่ย จากยอดยอดเตี้ยๆอย่างเงี้ย อันนี้เพิ่งเพิ่งลงใหม่ แป๊บเดียว พอรากติดรากเดินเขาก็หาอาหารกินละ สวยงาม เสร็จแล้วเราจะมาเติมดินไม่ให้รากไม่ให้ รากเขาลอยไง ถ้ารากลอยแล้วเขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อย่าให้รากโดนแดดแค่นั้นเอง แล้วก็เตะใส่อย่างนี้เลย ดินอะไรก็ได้ ไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป ดินถุง เติมเพื่อที่จะกลบ ไม่ให้ รากโดนแดด พืชทุกชนิด อย่าให้รากลอย มีอะไรทำไปได้ทุกคน ทำอะไรที่เรารักเราชอบเนี่ยดีที่สุด เหมือนเราชอบร้องเพลง ฟ้า ลุ่ม อิราวดี คืนนี้มีแต่ดาว คนชอบร้องเพลง แจ่มแสงแวววาว เด่นคราวสว่างสวัย โอ้ยฟังเพลงนี้คิดถึงพี่ป้อมนะพี่ป้อมพี่ป้อม พี่ป้อมพี่ พี่รุ่นพี่ ของเราเทคนิคปทุม ว่าร้องเพลงนี้เพราะนะพี่ป้อมนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาจังหวะก่อน เดี๋ยวจะไปร้องคาราโอเกะกัน เราไปร้องกันมาสองรอบแล้ว เสียงคลื่น ราว ฤดี คืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บ หนาวสวงใน แปลกชะไหนข้าเศร้าวิญญา พี่ป้อมร้องเพราะ พี่ป้อมช่างก่อสร้าง เราเด็กเทคนิคก็เด็กช่างเด็กช่างอ๋อไม่ใช่ของเราพาณิชย์ นะ สถาบันเดียวกัน จะช่างไหนจะแผนกไหนก็รักกันดี รุ่นพวกเราอะ ไม่ค่อยดื้อค่อยซนหรอก แต่ระเบิดปิงปองลงบ่อย เออคือเออผ่านผ่านผ่านวัยวัยรุ่นกันมาเยอะแยะแต่แป๊บไปเลยพวกเราอ่ะ ที่ดื้อซนๆเงี้ย เป็นธรรมชาติ ของ เด็กๆที่ยังวุฒิภาวะน้อย เห็นรุ่นลูกหลาน ตีรันฟันแทง ด้วยความคึกคะนองไอ้นั่นก็คือวุฒิภาวะน้อย ยังควบคุมอารมณ์กันไม่ได้ไง โมโห ก็ไล่ตีไล่ ทะเลาะกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวพอแก่เฒ่ามาไปย้อนดูข่าวตัวเองแล้วจะนึกนึกขำ โหไม่น่าเลย <laughs> ไม่เป็นไรก็ให้อภัยกันไปเพราะว่า ในช่วงวัยรุ่น เรายังไม่สามารถคอนโทรล อารมณ์ได้ แล้วก็วุฒิภาวะน้อย ขาดประสบการณ์ขาดการยับยั้งชั่งใจ เท่านั้นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาน้ำมารดน้ำไปไหนอ่ะ <laughs> อืมก็เนี่ยใส่น้ำก็มารดราดแค่นี้เองเดี๋ยวเราก็ได้อีกเยอะแยะพอสูงขึ้นมาก็เด็ดยอดแล้วก็จิ้มลงไปอีก ก็คือขยายได้ไม่รู้จบอ่ะโหระพาเนี่ย กินดีมากเลยนะช่วยลดความดันด้วย เพราะฉะนั้นไปหามาปลูกกันปลูกง่ายๆเลยโหระพาดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป แล้วเราโรยๆไว้มันขึ้นมาเยอะแยะแต่แป๊บลมนี่ยังไม่ได้แยกเลยนะ ที่เพาะเมล็ดนะ ไอ้เพาะเมล็ดมันจะดีตรงที่ว่ามีรากแก้วมันทนดี ส่วนนี่ ก็โอเคอยู่ดูแลดีๆก็ได้กินแหละ มีต้นแม่สักต้นหนึ่งที่ ที่เพาะจากเมล็ดอะไรเงี้ยแล้วเอามาขยายได้ไม่รู้จบอะ แล้วก็ปล่อยไว้สักหนึ่งต้นเพื่อที่จะให้เป็นเมล็ดพันธุ์ให้เขาแก่ๆแล้วก็เอาไปโรยหว่านลงดิน ในแบบนี้ขยายวิธีขยายก็ขยายแบบนี้ ไม่ต้องไปเพาะไปบ่มไปแช่นงแช่น้ำ รูดมาได้โรยหว่านเด็ดยอดไปได้ปักปักปักทิ่มทิ่มเดี๋ยวก็ได้ ข้ามาทำศึก ลำเค็ญเหนื่อยแสนยากเย็นไม่เว้นว่างเปล่า เพื่อสักเช้า ตองอูถึงจะตายจะอยู่ขอเชิดชูมังตรา เดี๋ยวร้องแบบดีๆก่อน ดวงใจข้ามอบจอมขวัญ มั่นรักต่อกัน ลืมเนื้อ <laughs> กุสุมา ยอดชูรักเจ้าเพียง เออนั่นแหละ ใครนึกออกไปร้องเองนะจ๊ะ ไปละ สนุกสนานนะจ๊ะฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วย เอ่อ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ไปละ งานอีกเยอะ เพียบเลย แค่นี้นะ